สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องออร่านะคะวันนี้ก็จะพาไปทำสาวแมงลักกันนะคะนี่ค่ะ ต้นแมงลักนะคะตอนนี้โทรมมากๆเลยค่ะเพราะมีดอกเยอะเกินไป ส่วนวันนี้นะคะจะพามาทำสาวต้นแมงลักเพื่อให้ต้นแมงลักอยู่ได้นานๆนะคะ ถ้าเราไม่ตัดดอกออกนะคะต้นก็จะตายนะคะเราก็เลยต้องตัดดอกออกนะคะถ้าตัดออกแล้วเนี่ยแล้วบำรุงให้ดีๆนะคะ ต้นก็จะกลับมาสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นสูตรบำรุงต้นแมงลักนะคะอุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำเปล่า5ลิตรค่ะ แล้วก็จะเป็นผงชูรสนะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นใหญ่ใบเขียวค่ะ เราจะใส่เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาแล้วก็ผงชูรส1ช้อนชานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ